สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ ใหม่-เต๋อ อีกมิติแห่งการออกเดต ควงแขนสวีทกลางสวนสัตว์ น่ารักมุ้งมิ้งมาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ยังคงมีความหวานออกมาให้เห็นอยู่เสมอ สำหรับคู่รักพระนาง ใหม่-ดาวิกา โฮร์เน่ กับเต๋อ-ฉันทวิชช์ ธนะเสวี จนบางครั้งก็ทำเอาอินสตาแกรมกลายเป็นสีชมพู ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นความรักเลยทันที ล่าสุดใหม่-ดาวิกา ก็ได้ควงแขนเต๋อ-ฉันทวิชช์ไปออกเดทด้วยการพักผ่อนเบาสมองแบบชิลๆที่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ ซึ่งถึงแม้จะเป็นการควงแขนไปเที่ยวครั้งนี้จะร้อน และเต็มไปด้วยธรรมชาติของสัตว์ที่อยู่รายล้อมมากแค่ไหน แต่เรื่องของความสวีทหวานของคู่ใหม่-เต๋อ ก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างรูปที่ใหม่-ดาวิกา ได้โพสต์ลง IG พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ปะปะ เปล่าค่ะ ดาไม่ได้แกล้งลุงเลย จากนั้นเต๋อ-ฉันทวิชช์ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ใช่ใช่ ลุงคงกินเลอะเทอะไปเอง เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ไอติมอยู่ในมือหนู สร้างความมุ้งมิ้งให้กับคนอ่าน ฟินในความน่ารักของคู่นี้กันเป็นแถวเลยจ้า ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้ใหม่และเต๋อ มีความน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ